วันนี้บรรยากาศในสนามนะครับ กีฬากลางจังหวัดระยองนะครับ วันนี้ก็มาให้กำลังใจกันนะครับ พอสมควรนะครับ จุดที่ทิดไซนะครับ บรรยายอยู่ตรงนี้ต้องบอกว่า <laughs> เป็นจุดพิเศษจริงๆครับ เพราะว่าวันนี้ทีมถ่ายของเรานะครับ ประสบปัญหาเรื่องเทคนิคนะครับ เราไม่สามารถถ่ายทอดทางจานดำ PSI ช่อง 119 แล้วช่อง 174 ได้นะครับ วันนี้เลยต้องใช้บริการของนะครับ มือถือนะครับโนเกียลูเมีย920 เครื่องนี้นะครับ ในการบันทึกภาพทุกภาพให้กับ ผู้ชมที่ชมอยู่ทางบ้านทุกท่านครับได้ชมกันนะครับ เอาครับเริ่มจะเห็นช่องครับศิวกรเจตกูลครับ น้องเฟยครับกระชากลากขึ้นไปครับแหมลูกนี้มองลองหาเพื่อนครับ แหมแล้วก็โดน ลูกนี้ผู้เล่นของปลวกแดง FC ครับไม่เห็นด้วยคำตัดสินนะครับว่าแหม แต่กรรมการมองว่าลูกนี้เป็นการเข้านะครับทำลายจังหวะของคู่ต่อสู้นะครับ